อ่ะ นั่งกูมา อยู่กับ
ก็พนันมันเยอะนะ
อยู่กับทีม เต้ยานยนต์ปะทะนนยานหย่อนนะ
แม่มึงสั่งน่าจะยาวดี
เป็นทีมของจังหวัดสุรินทร์ อ่าตอนนี้ก็
เฮ้ย
ไม่รู้เปลี่ยนยังฮะ
ได้สอง อืม
อ่าฝั่งเต้ยานยนต์ได้สองฮะ โอ้
โอเคครับได้สองครับ
ไม่น่าเชื่อได้สองคือเก่า
เฮ้ยเดี๋ยว ได้หนึ่งได้หนึ่ง
ได้หนึ่งแม่งโง่ที่เป๋งตีลูกตัวเองออกฮะ โอ้ กี่แล้วเนี่ยเฮีย
หนึ่งศูนย์ ดูครับ
โอเค ตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งศูนย์แล้วนะ
ตอนนี้คืออัง อังลีเป็นคนถ่ายนะ
ผมเป็นลูกศิษย์เขาฮะ ผมคือองลีประหัวฮะ
แล้วหัวเหี้ย สัตว์เลย
ไง เนี่ยตากล้องมืออาชีพฮิ จกขึ้นมา เยแค่
โอ้ยเหี้ย
นี่คือลูกตบหัวนะ เออวิชาบางเฮียอะไรเนี่ยเดี๋ยว
เป็นไง
โอ้ย
เป็นไง
ก็เรื่องที่ไม่คาดฝันนะตีติดลูกตัวเองได้
โอ้ยเยี่ยมเลย
ก็ทำเหมือนผมนะฮะ
เป็นไง
มันติดลูกตัวเองแล้วฮะ
ทำได้เพราะอะไร
เป็นเรื่องประวัติศาสตร์โลกนั่นเนี่ย
คนละเรื่องเลยเนี่ย
จกขึ้นมา
โอ้แม่งี
อ
เลย
สี่ลูกติดหนึ่งลูกฮะ
อุ้ยเหี้ย
ติดลูกเขา
ตีลูกตัวเอง
สามลูกนั้น ติดลูกตัวเองฮะ
เฮ้ยเหี้ยยอมเลยแม่ง
อ่ะ ทางนนยานหย่อนได้หนึ่งอยู่ฮะ โอเค ทางเต้ยานยนต์ได้
ยอม
หนึ่ง
ว่าเดี๋ยวโดนต้องยอมโดนลูกเอง
เอ่อ
เดี๋ยวลูกนี้เป็นคน
ฝั่งนนยานหย่อนจะโยนนะฮะ
เฮ้ยครับ
เออก็ถือว่าคุมโซนได้ดีอยู่ฮะ
โอเคครับ
แต่ยังแต่ยานยนต์นะ
ไม้แรง
โดนไม่เจ็บใบฮะทุกคน อีกลูกหนึ่งเอ้ยติดไม่น่าเชื่อ
สองลูกนะสองลูกของเขานะ
นนยัน
อ่าทำไมสี่ศูนย์ฮะ ใช่ก่อนนะสี่ศูนย์
นี่ก็สี่ศูนย์แล้วนะฮะ
นั่นแหละฮะ ถ้ากูไม่โดนลูกแต่ลูกลูกแต่ตัวเองนะอย่างเงี้ย มันพอมีโอกาสอยู่ พอมีเปอร์เซ็นต์ในการรอด เอาแล้วของกูหาย
ฝั่งที่วางจะเป็นฝั่งเต้ยานยนต์ฮะ
ไอ้เตอร์
ถือว่าคุมโซนได้ดี
ทำได้แบบกูไม่เต้โอ้ยเหี้ย
กูก็เคยทำได้ทำให้มึงได้ด้วย
ได้กินแปลกๆฮะ
ดีลูกมึงไปแล้วกู
แม่งเหมือนน้ำผึ้งเน่าเลยเฮีย <laughs>
ได้ไป
วางขึ้นมา คุมโซนได้ดีนะในสามเกมนี้คุมโซนดีสุดแล้ว
ไอ้เหี้ยโดยแต่เริ่มตัวเองเคยคุมโซนไม่ดี
โอ้ ลูกตบกระบาลฮะ
เหมือนกู มันเหมือนกูแหละลูกแรกมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
รีบช่วยอ่ะ
ฝั่งเต้ยันยนต์ ส่งตีมาฮะ ได้สองฮะ เราดูฝั่งนนยันหย่อนจะทำยังไงฮะ
ทั้งยาวทั้งหยอด
เออฝั่งนนยันหย่อน
ไว้ของ นะ
คุมโซนได้ดี
เดี๋ยวถ้าเราตีติดผมรู้เรื่องที่อะไรฮะ
ชกขึ้นมา ชกขึ้นมา ยังไม่เปลี่ยนฮะฝั่งเต้ยันยนต์ตาม
โอ้ย
ตีพลาดฮะลูกไม้นี้
สุดไม่มาสุดไม่มา
เต้ยันยนต์เหลือกี่ลูก
ละมุย
จะทำยังไงดีฮะ
ลังวางประเทศจาการ์ตา
เช็คเค ได้สี่ฮะ
ดีเราเปิดทางก่อนเนี่ย
เราดูฝั่งนนยันหย่อนฮะ ติดแบบนิ่มๆ
ไม่มีเสียงฮะเขาเรียกว่าติดไร้เสียงฮะ
กลับไปซี่กัน
สงสัย ใช้ที่เก็บเสียงฮะ
ไป
นี่เป็นลูกที่สดที่สุดที่เล่นมาฮะ
โดนแต่ลงลงลง
ได้สองสองสี่ฮะไม้นี้
มันเนี่ยมันลงนี้ปุ๊บมันอยู่เลย
แต่เดี๋ยวกูเล่าเลยกูถ่ายจริงไอ้เนี่ยเฮีย
ถ่ายไปอีก ไปหมดไป
เราเอาลงโซเชียลแคม
เชื่อมแคมลงไป ลงไปเลย
ฝั่ง
แคม
ฝั่งที่วางคือฝั่งนนท์ฮะ คุมโซนได้ดีฮะ
นี่คือคุมโซนได้ดีมากนะฮะ
ฝั่ง
นี่คุณเต้จับ
เตยันยุน
จับเรดาร์ดีๆแล้วโอ้โหไม่ออกนะ
เย็ดเค แต่ต้องตามเหมือนเดิม ถือว่าคุมโซนได้ดีฮะ เรามาดูทางฝั่ง นนยานยนต์ ชกขึ้นมาสาบ
โอ้ยข้ามหัว
ลูกนี้ข้ามหัวฮะ สาบ
ไม่เปลี่ยนนะ
ยังตามคือเก่าฮะห่างเป็นเมตร
โอ้ยเยี่ยมดูระดับนี้มึงอะดูไม่ได้ โอเคครับ
โอเคฮะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็แปลกแล้วฮะ
ครับผม
ฝั่งเต้ ชกขึ้นมาซา
กลับตัวเลย
พลาดไปฮะ
มันไม่โดนแล้วท่านผู้ชม
ถือคมโซนไม่ดีฮะหลุด
หลุดนะ
แต่สองลูกนั้นจะแก้ปัญหายังไงฮะ
จังหวะนี้จับเรดาร์ดีๆแล้ว
น้ำมันอีกเก้งเป้งเปี้ยง
จุบขึ้นมาป้าบข้ามหัวไปเป็นที่เรียบร้อย
ซาด ยังพลาดฮะ ข้ามประมาณ
ห้าพันล้านเซน
ยี่สิบห้าเซนฮะ ลูกนี้ก็ไม่โดนนะ
มึงกูไม่
เดี๋ยวมาดูทางนนยานหย่อนฮะ
หย่อมทั้งยาน
<laughs> ทุเรศ
อะไรตลกเลย
จะทำยังไงดีไม้นี้เรียง แค่
ได้หนึ่งฮะ
ได้หนึ่งเหมือนเดิมฮะต้องเอาอีลูกออก
โอ้ยเฮียถ้าลูกนุ่นออกเกมเลยเฮีย เดี๋ยวโดนนนโดนซี่แก้วอะไร
โอ้ โอ้ได้สามนะ
เฮีย หนึ่ง
ได้สองเลยฮะ
ได้สอง
แต่ละเม็ด
ได้สอง
สอง
เป็นสี่เท่าฮะไม้นี้
ลงน้ำโยนไม่ถึง โอ้โหเป็นไงก่อน
ได้กัน
แกนดับถอยหลังนะแกนดับถอยหลัง
ฝั่งนนยานหย่อนเป็นคนเปิดนะ
เอามึงก็เหยียบแกนั้นหน่อยสิดีเหี้ย
นะฮะใช้ตากล้องแล้วฮะจังหวะนี้เพราะว่าผู้
ขยับไปอีก
คุม
มึงขยับ
ข่ามันสุด พอใจยังฮะ
โอ้ยแม่ง
ดู
เฮ้ย
ให้กูขยับตั้งนานสุดท้ายมึงก็ลงตรงนี้ก็ได้แล้วอ
ไม่เมื่อกี้มันดึงเกินฮะ
ี คุมโซนไม่ดีเท่าไหร่เต้ยานยนต์เลยเข้ามาได้ฮะ อันนี้ก็ต้อง ชกขึ้นมา โอ้เปลี่ยนแบบปาฏิหาริย์ฮะ
ฐานนี้อะไร คือมันคือ
นี่ดูเต้ยานยนต์ตีฮะ
ตียันยอนนะ เป็นไง
ตีไม่โดนฮะ
กูสจสจสุรินทร์เลยมึงสจอะไร
เต้ มึงสจอาเนี่ย
เสือจังหา
แล้วอะไรนี่
ไม่โดนฮะ
ผ่านสองลูกติดครับ
จะวางหรือจะตีไม่นี่ ถ้ายังตีต่ออาจจะเกมก็ได้วางดีกว่า มึงวางตั้งแต่ลูกนั้นก็ได้แล้วนะ ฝั่งนนยานยนขึ้นมาจะตีฮะ
ลูกตัว
ปี ตีไม่โดนเบี้ยวฮะ ถ้าตรงน่าจะพอติดไหลติดอยู่ อะไรนี้ เย็ดเค ได้สองฮะ ก็อยากถ่ายมุมนี้ดูอย่างนั้นแต่กลัวลูกไปตองนะ แหม เย็ดเค
ไอ้โซ่อี
ได้สอง นี่ ไม่ธรรมดาฮะ ชุบขึ้นมา
จากพยาน
สอง สอง
อืมไอ้เหี้ยโดนเลยเว้ย กูก็ไม่วางแต่แรกวะ
เจอ
มันอยากใส่ใส่ไฟ ไม่อยากใส่
โอ้เท่เด้
ไม่เท่ไม่อะไรด้วย
ฮะ
สอง หก
แปดสิบบาท
หกต่อ
ไฟเนี่ยนะ
สี่
กูไม่อยากทำอะไรเหี้ยแล้วแม่แม่กูด่า
ไม่มันมันมันก็ไม่ได้เป็นไร
แล้ว
มันแค่ปิดตรงนี้
มันกระพริบพริบ
เปลาะแล้วก็แล้วก็ใส่ปกติเดี๋ยวปกติ แต่ถ้าแต่ถ้าเราเราเราจะเปิดสองตัวแล้วก็เปิดเปลาะเดี๋ยว ปุ๊บก็ได้แล้ว
กี่บาทนะแปดบาทนะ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  แม่ก็บอกว่าถ้าถ้ามึงแต่งลุงตอนที่อะไรสักอย่างกูจะให้มึงขี่มาโรงเรียนเลย
แค่ไฟเลี้ยวเองมันอะไร แค่ไฟเลี้ยว
เปลี่ยนนะฮะ
ของพีเซ่ก็มีอยู่
เวิร์ด ไอ้ที่ไปเปิดไฟ
นี่มีสวิตช์
เปิดไฟข้างนี้
มีให้ ซื้ออะไร ห้าบาท
เป็นไงครับ เออไปได้
รถอะไรกินเจนกินกินที่พี่ตัน เต้ฮะกูไปแข่งกับพี่ตันมาแล้ว
ใครชนะ
กินขาว เออก็เลยแข่งดู
เอ้ยโยนกลับทำไมตีแกดอกปะ
ลูกไปหลัง
มันเอาแดงน้ำเงินดิว ไปหลังไปหลังตรงนี้สีแดง เรียนไม่ได้ติดนะ
อ่ายังไม่เปลี่ยนฮะ เชิญยันหย่อนโยนต่อฮะ เช็คแค่ติดเฉย
เมียนะ
ฝั่งนนยันยนยนยนเฮียเตียนยนเออ เตียนยนได้รับสองฮะ ฝั่งดูนนยันยน นิด เปลี่ยนฮะ พอเตกตี ถึงจะติดจะติดห่างจากโซนฮะ ไม่โดนฮะ อาจจะเกมก็ได้ฮะถ้าเต้ทำไม่ดีในไม้นี้
จังหวะนี้จับได้ได้ดีตีติดรับสามตีโดนรับสองจังหวะนี้จึ๊บขึ้นมาตี
ตีติดแต่ติดห่างไปหน่อย น่าจะได้นะถ้าติดใกล้ๆ ฝั่งนนยานยอนยานยานเฮียวางไว้ฮะ ถือคุมโซนได้ดีมากฮะ ฝั่งเต้เหลือนัดเดียวจะทำยังไงดี
โดนรับสามจังหวะนี้ไม่มันโอ้โห
รับสี่ไปห้าแต่นนเหลือสามทำนนเหลือสองเลยเฮีย มือแล้วก็ดูไม่ทันนะ
เสียง จังหวะนี้ตีติดรับห้าตีโดนรับสี่โอ้โหเป็นยังไงครับเสมอเป็นจนได้
ติดหลังคาเกือบติด
ไปกูไป ถ้ามันโดนทุเรศอะไรวะดู อืมเดียวเดียวไปได้สองเลย
โอ้ยครับเสมอครับ
สี่เท่านะ
หกเท่าครับ
หกเท่าเหรอ
เออ
เออถูกละ แบบลืมเบลอไงเบลอ
กี่วะ
เออ
เขาเพิ่งมาเนาะ
เขาเพิ่งมา
มาจากไหน
คนพึ่ง
เออมาจากกรุงเทพ
กูรู้มาจากเกาหลีเหี้ย
มาจากเต้ จากกรุงเทพ
กันกับเจ้าชาย
ถ้ามาจากเกาหลีกูรีบไปซื้อไอ้
อสูรรักกาย
ว่า
แม่แม่ก็บอกแล้วมีคนมาจากเกาหลีเลย
จังเฮาคงบ่มี
เฮ้ยบางวันเนี่ยลูกตาไรแหละ
กูไม่เคยเห็นเขาเปิดประตูนี่เลยนี่เป็นครั้งแรก
กูก็ครั้งแรก
โอ้ เขาจะเปิดตอนเวลามีงานนี้แหละ สอง
กินปลาหมึก
เปลี่ยนนะฮะ
ปลาหมึกไหน
โอ้โหซัดเลยนะ
โอ้
แต่ก็ไม่เปลี่ยนฮะ
ยังไม่เปลี่ยนฮะสกิด
ไม่เลย
วางก่อนฮะ นี่เป็น แมตช์ตัดสิน
เป็น
เจอกันไหมเด้อ
ตานนยันหย่อน ตี
ยังเหลืออันนึง
อืมบอกไงไม่รู้อ่ะ
กินไป
แกก็พอ โคตรมันอ่ะ
โอ้ข้ามหัวไปที่เรียบ
เมื่อกี้ข้ามหัว
ใจต่อก็ได้ทำให้
ชกขึ้นมา ต่อฮะต่อ
โอ้ยครับ
ตรงตีทำไมนี่เปี้ยง
เรียบร้อยครับผม
ติดนิ่มฮะ
โอ้โหสี่โพเองครับ
สกูแบ็ก ถอยมาพิงตัวเองฮะ ถือไม่ธรรมดาฮะแบบนี้ เพชรเคตีตาเต้ไม่ได้แล้วฮะเพราะว่านี่งานนัดสุดท้าย
โอเคครับได้สามครับ
ต้องวางอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยกูเหลือหนึ่งด้วยสัตว์กูว่ากูแพ้แน่นอนเลยไม่เป็นไรหรอกรับชะตากรรมละ
วางอย่างเดียวอย่าหลุดดิ
เฮ้ยกูหลุดกูตรงเนี้ยกูหลุด
หลุดอย่าหลุดวาง
อุ้ยมันจะสองไอ้เหี้ย
วางเออ เฮ้ยอะไร
ตอนนี้ครับได้สองฮะ
ตีหลุดไม่ได้ฮะ
กูได้สอง พอแกมันอยู่ฝั่งนี้
จะเป็นยังไงไหมนี้ อืมแต่ก็ไม่ปลอดภัยอยู่ดีครับเพราะนนเหลือหนึ่ง แต่มึงวางแต่ที่แรกได้แล้ว
เยี่ยมครับเยี่ยมครับเยี่ยม
แอร์เยี่ยมเพียด
โอเคครับเกมครับ
เกม
เกมเป็นที่เรียบร้อยฮะ
ก็เกมนะฮะจบแล้วรายการนี้